ก็ มีแต่ลมอย่างเดียวพี่น้องไอ้แห้ง แห้งกว่าฝนอีก โอ้ย เป็นตาย่านนี่ลิ มาเก็บ ก็เสียมาเก็บ มาเก็บเนาะ
อืมแม่นอยู่ทงนาขาวหงอยู่ จะเบิ่งดีๆทงนานะ
เด็ดอ่ะมาเก็บตกก็
อืม เก็บเก็บน้ำเนาะ
เฮ้ย มาเก็บหมากใหญ่เลย
อืม
เนี่ยนี่กูกูโคบ บ่เห็นหลายปีแล้วมาเก็บนะ ขาวหงอยู่
อ่า ฟ้า หลายเลย เออมันเป็นเกล็ดน้ำนี่เขาได้ยินแต่ว่ามาเก็บมาเก็บ เขาก็เคยได้ยินแต่แค่น้อยๆแหละ เออ
หลังคาที่สิ <laughs> บุ่มเบิด เสียงมาเก็บตกขนาด เออ มันลมแห้งหรอมาเก็บมันตก สังเกตเบื้องต้น ต้นไม้
พายุอิหยังเนาะคือบ่เห็นข่าวเห็นหยัง ฮ้อนอีหลีเนาะ
ปอดลมม่วงอะล่นมาแล้ว
ของ
<laughs> ลมแห้งอ่ะนี่พี่น้องเอ้ย มาเฮ็บกระตกบ่ลายไปไหนเนาะ
เฮ็ดยังตกอยู่ได
ยังตกอยู่บ่
น่ะ
เอ๋
ตกแปลกๆตก
ปอดลมอ่ะแห้งอ่ะดิ
เสียงมาเก็บนะ นั่นน่ะไอ้
อืม
มัน
เนี่ยมาเฮ็บตก
มันเป็นเก็บเก็บเนาะ เออ ขาวอยู่คือน้ำเปื่อยเลยค่ะ
หมากน้อยเลย แจ้งแล้วบัดนี้ อ๋อเถอะ ต้องแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยฝนน่ะสิบ่แห้งปานใดแต่ว่าลมน่ะแห้งขนาด หมากม่วงหล่นกอง <laughs> มีลึกอีหลี ฝนตกมาพี่น้องเอ้ยบ่ว่าคนว่าพืชว่าสัตว์อิหยังก็สดชื่นมื้อนี้ หากก็เห็นฝนเทื่อที่สองแต่ว่ามันแห้งเนาะเทื่อทำอิฐน่ะบ่แห้งส่ำนี้
เพื่อน
แห้งบ่แห้งเดี๋ยวเบิ่งนำกันพี่น้อง
ต้นจะลง
<laughs> กอขี้เหล็กก็จนหัก ง่าหักเลย
สวนข่อยก็จะลง
สำรวจเบิ่งพี่น้องมีหยังเสียหายแหน่ <laughs> สวนผักแม่นางกิ่ง ผ่ายังห้องอยู่ มาเบิ่งต้นมะม่วงพี่น้อง หมากมันคือสิหล่นหลาย
ทั้งมีทั้งสุกมีทั้งดิบ
โอ้หมากตัวน่ะสุก ดิบ
อุ้ยสีฟ้าหล่นหล่น
โอ้คือขี้ตมแท้บัดนี้ <laughs> เละๆขี้ตมกะ
อยู่นอกของมันแตก
มันสุกบ่
มันแตก
เออ หมากนี่
หมาตัวนี้คือเหลืองอยู่คือบุหล่น
เดี๋ยวแต่บ่สุก สำสิกินสม กินสมบ่ไหวดอกบัดนี้
เอาเก็บอยู่ตรงหน้าอีกเนาะ
<laughs>
งัวกินหมดแล้วจ้ะ
กองกินพูนอยู่ทงนา เออหมากตัวนี้ สุกหมากตัวนี้
พอดีกิน
หมวกกลสอด ฝนน่ะทั้งพุ่นน่ะบ่แห้งพี่น้องแห้งทางพี่ไปทางอุบลนี่
มาทางนี้แล้ว
แห้งมาทางอันน่ะเขมราฐเนาะทางอุบล ไปไปเบิ่งหมองงัวบัดนี้
ความเท่านี้เลยก็ได้
ลมแห้งขนาดพี่น้องดีแต่หลังคาเฮือนบ่ไป ญาติอย่างเดียว <laughs> ยันแต่อันใส่ลังกระเบื้องใหม่ มาเฮ็บกันหมากตอนบิดในแห้งเนาะต๊อบเลย แต่ว่าพอต่อมากับบ่แห้งปานใดเป็นหมากเห็บน้อย ใครแน่พี่น้องเอ้ยถ้าหมากเห็บใหญ่ลังกะสีลุ <laughs> เห็นในอันอยู่สยามบุรีนะ โอ้น้ำจะไหลหนทางเลย แห้งเติบ หน้าพอเฒ่านี่นะตกกาง่ายโพดเนาะ น้ำหนทางไหลเขา ป้าบางม่วงนะมาฮอดพี่ <laughs> น้ำไหลมาฮอดพี่เซบางม่วง บางม่วงไหลมาน้ำน้ำ <laughs> อยู่พูพี่น้องเอ้ยไหลมาจะฮอดพี่ แสดงว่าแห้งเติบ การเอา เป็นยังอึ่งพี่น้องมื้อแลง ไปส่วนทีมงานสาวๆเพิ่นไปยังอึ่งจักสิไปยังทางไหนบ่ฮู้ <laughs> ยังบ่ฮู้ว่าทางใดตกค่อยตกแห้ง ต้องไปบ่อนที่ว่าฝนตกแห้ง จักสิมีอึ่ง <laughs> งัวกินเบิดแล้วบักม่วงกะ มีแต่บักม่วงบ่สุกบักม่วงดิบ บักม่วงดิบบ่ดิบเบิดแล้วเนาะ
อืมดิ
หัวเหลืองนี่แหละ
หักเข่าแก้นแต่ถ้ามันเรื่องแล้วก็มีหัวมัน
งัวก็กินเซล
ก็แน่หมาตัวเหลือง
บ่ย้านเจ็บท้องบ่
อ่าตกขนาดเขา
มาญาดงัวกินบัดนี้ ฟ้ามันกัดแหละนั่นไง
ลมเป็นตะยาน มาเพียงบ้านแล้วก็ขาดมาบ้าน ขาดมาทาง ถูกท่านใหม่เลยจะมันไปหอไทย คนเข้าสังไฟก็พอ
แซ่บบ่ <laughs>
งัวก็สดชื่นเนาะ
อืม
แต่หญ้าขี้โป่งเนาะ
เงินพอแล้วแหละฝนตกไทยเลย หัวเรืองเนี่ยหนึ่งมาทุกไหน เก็บบ่มได้
ไปถ่ายกันได้ <laughs> เต็มกระตา แรงว่าดู
อืมอืม
แรงว่าดู
อืมอืมได้ไหม อืมอืมอืม
มีแต่หมองมองนิบมองมองสุกหน่อยเดียวหนึ่ง ไปพี่น้อง บางเทื่อมือแรงได้ไปย่างอึ่ง จากทีมงานสาวๆมันสิพาไปย่างอยี่ไสแต่ว่าแนมไปนะทั้งอุบลทั้งหุ่นน่ะยังคึมอยู่ ทั้งผ่ายังแหล่อยู่ทั้งหุ่นนะคือสิยังตกอยู่ แต่ว่าบ้านเฮาน่ะตกแห้งตกแห้งแต่ว่าบ่โดนปานใด ประมาณนั้น สามสิบนาทีนี่แหละ ก็เซา